สวัสดีค่ะ พบกับ MRDD ค่ะ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่อีกคันนะคะ คันนี้เป็นรถ Toyota Corolla Altis ค่ะ มาด้วยสีดำแบบนี้เลย คันนี้เป็นรถปี 2018 นะคะ เครื่อง 1.8 ตัว E ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ มาด้วยสีดำแบบนี้เลยค่ะ คันนี้เดิมๆเลยนะคะ พาชมรอบคันค่ะ ป้ายภาษีกันหน่อย คันนี้ป้ายภาษีต่อแล้วนะคะ ก็จะหมดกันยาปี 66 นะคะ นานๆทีจะมีสีดำเข้ามานะคะ และตอนนี้ก็เหลือแค่คันเดียวเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาดูรถที่เราได้เลย รถดีเด็ดออโต้ปักหมุดเลยค่ะ อยู่แถวสี่แยกคลองขุดนะคะ ถนนเทพารักษ์เยื้องๆบิ๊กซีบางพลีค่ะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะอย่างด้านหลังแบบนี้เลย 1.8e ค่ะ ตอนนี้เอ็มสตาร์ทรถแล้วนะคะ เงียบๆเลยค่ะ เสียงแทบไม่ได้ยินเลยค่ะ ไปค่ะ ไปชมเลขไมล์กันนะคะ เลขไมล์แท้ เลขไมล์จริงเช่นเคยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 116,919 นะคะ เลขไมล์แท้ เลขไมล์จริงนะคะ มีประวัติเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบเลยนะคะ ด้านในนะคะ ภายในคือดูดีมาก รถแทบแบบ ใช้งานน้อยมากนะคะ เข้าศูนย์ตามรอบนะคะ ภายในเป็นสีดำเบาะดำแบบนี้เลย ที่วางแก้วน้ำแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลย เกียร์ขั้นบันได เป็นเครื่อง 1.8 ค่ะ ขับดีขับเร็วขับแซงได้ดั่งใจจริงๆนะคะ มีเชื่อมต่อนี่เลย สาย USB AUX นะคะ แอร์เย็นๆค่ะ ราคาพิเศษเช่นเคยนะคะ กับรถ Toyota Corolla Altis คันนี้ปี 2018 แท้นะคะ เครื่อง 1.8 ตัว E นะคะ เบาะหนังสีดำแบบนี้ราคาพิเศษไปเลย 459,000 บาทนะคะ 459,000 บาทค่ะ ดอกเบี้ยก็ 4 ปีนะคะ เริ่มต้น 2.79% ค่ะ สามารถเลือกผ่อนได้ตั้งแต่ 4 ปีถึง 7 ปีเลยนะคะ เรามีไฟแนนซ์รองรับนะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมกับเอ็มก่อนได้เลยค่ะ เรามีราคาพิเศษโปรโมชั่นสำหรับพ่อค้าท่านใดอยากซื้อรถนำไปขายที่เต็นท์นะคะ ตอนนี้เปิดรับลูกค้าใหม่เข้ามารัวๆกันได้เลยค่ะ รถเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่มีหมดเลยนะคะ กระบะก็มีค่ะ กระบะ 4 ประตูเตี้ย กระบะแคบ 4 ประตูยกสูงแบบนี้ก็สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเอ็มนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ รถใหม่ๆ ให้ได้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ MRDD ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ